วันนี้มีหนึ่งเคส ชื่อว่าพี่สะสมครับ มีวันหนึ่งครับ พี่สะสมเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเบาหวาน แล้วก็เดินเนี่ยเอาขาไปกระแทกที่บันไดครับ จนก่อให้เกิดแผลเกิดขึ้นที่ขา แล้วก็แผลเนี่ยเริ่มอักเสบแล้วก็เน่านะครับ ในที่สุดแล้วก็มีการกินเนื้อไปเรื่อยครับ จนทำให้สุดท้ายพี่สะสมจะต้องโดนคุณหมอตัดนิ้วเท้าเนี่ยออกไปสองนิ้วครับ แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าถ้าอีกสองอาทิตย์แผลยังไม่ดีขึ้นนะครับ พี่สะสมจะต้องโดนตัดเท้าออกไปครับ เพื่อที่จะรักษาชีวิตไว้ แล้วก็ภรรยาพี่สะสมก็มาปรึกษา daddy ครับ แล้วก็สั่งนะครับ Nuviv ไปให้พี่สะสมรับประทานผ่านไปเพียงแค่สองอาทิตย์ พี่สะสมกลับไปหาคุณหมอ หลังจากที่เปิดแผลมาดูครับ คุณหมอถามว่าคุณลุงไปทานอะไรมา คุณหมอบอกว่าพี่สะสมเนี่ยมีอาการดีขึ้นค่าการอักเสบลดลงอย่างมหัศจรรย์ แล้วก็มีอาการเติมเนื้อเกิดขึ้นมาด้วยครับ จนทำให้ไม่ต้องโดนตัดขาครับ พี่สะสมบอกว่าเป็นอะไรที่มันโชคดีสุดๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ Nuviv สามารถช่วยได้ แล้วก็เห็นผลได้จริงเลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนฟังวันนี้แหละครับ ที่สำคัญนะ รสชาติอร่อยมาก มันอร่อยจนสามารถทำให้ดื่มได้เนี่ยในทุกๆวันครับอ่ะเพื่อนๆนะที่ถามว่าแล้วสนใจสั่งซื้อยังไงนะครับ daddy แนะนำนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจมาในคอมเมนต์นะครับ แล้วสุขภาพที่ดีนะครับ น้ำตาลที่ดี เบาหวานที่สามารถสงบได้นะครับนี่ครับแบบพี่สะสมแบบนี้นะครับ จะส่งตรงหน้าบ้านเพื่อนครับ